สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระชัยวัฒน์ พิมพ์ต้อ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นพระชัยวัฒน์100 องค์นะครับ เป็นเนื้อโลหะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ท่านมีความสัมพันธ์ กับสมเด็จสังฆราชแพร โดยสมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านจะเสด็จมาค้าง ที่วัดกับหลวงปู่บุญเป็นประจำ คราวละหลายๆคืน คำกล่าวจากหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ขณะนั้นยังเป็นสามเณร ได้เข้าไปรับใช้ใกล้ชิด ได้เห็นการจัดสร้างพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญ ซึ่งมีพระสังฆราชแพร มีส่วนร่วมในการสร้างด้วย อาทิเช่น มีส่วนช่วยหาชนวนมวลสาร และฤกษ์ในพิธีเสก หลวงปู่บุญ ท่านได้สร้างพระชัยวัฒน์ไว้ หลายพิมพ์ด้วยกัน พิมพ์ที่นิยม ก็จะมีพิมพ์ชะลูด พิมพ์ต้อ พิมพ์คอหนอก พิมพ์ป้อมใหญ่ พิมพ์ป้อมเล็ก เกศแหลม กระแสเนื้อโลหะจะเป็นทองผสม มีวรรณะเป็นโลหะออกไปทางทองเหลือง มีอมเขียวอ่อนบ้าง บางองค์อาจกลับดำ บางองค์มีการลงชาดแดง อาจมีการลงรักปิดทอง ในยุคแรกของหลวงปู่บุญ ท่านได้สร้างพระชัยวัฒน์ให้ลูกศิษย์ ที่มากราบไหว้ และศรัทธา ที่เหลือท่านก็จะเก็บ รักษาไว้บนเพดานมณฑป ภายในวัดกลางบางแก้ว ต่อมาทางวัดได้เปิดกุ ในปี 2516 ในยุคของหลวงปู่เพิ่มท่านเป็นเจ้าอาวาส จึงได้นำพระที่สร้างไว้ ในสมัยเก่า นำออกบูชา ถือเป็นพระที่จัดสร้างไว้ในสมัยเก่า ของวัด มีด้วยจำนวนหลายพิมพ์ ตามคำบอกเล่า ของลูกศิษย์ พระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญ ท่านตั้งใจสร้างด้วยกรรมวิธีที่ถูกต้อง ส่วนพุทธคุณนั้นครอบจักรวาล ซึ่งเป็นตำราที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งตกทอดมายังสมเด็จพระสังฆราชแพ โดยหลวงปู่บุญ ท่านได้รับคำแนะนำ ในการสร้างพระชัยวัฒน์ ของท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม และสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ที่สำคัญหลวงปู่บุญ ยังบรรจุ พลังพุทธาคมของท่านลงไปในพระชัยวัฒน์ทุกองค์ ทำให้ชัยวัฒน์หลวงปู่บุญ เป็นสุดยอดชัยวัฒน์ที่โด่งดัง ติดอันดับของประเทศไทย หลวงปู่ท่านรู้ว่า วัดกลางบางแก้ว ในยุคที่ไม่มีท่าน อาจจำเป็นต้องใช้ปัจจัยในการสร้างถาวรวัตถุ ท่านจึงได้สร้างพระชัยวัฒน์ขึ้น โดยหวังว่า จะเป็นเหตุให้เกิดปัจจัย ที่ไปทำนุบำรุงวัดในอนาคต และเป็นที่ท่านทำนายไว้จริง ในปี 16 ได้มีการค้นพบ พระรุ่นดังกล่าว จึงนำออกให้บูชา เพื่อทำนุบำรุงวัดที่เสื่อมโทรม ตามกาลเวลา วันนี้ก็พามาชมพระชัยวัฒน์ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ